ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ。
ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูไม้จาก The Class Tutor นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบ ของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Science and Math Test สองพันยี่สิบสาม นะครับ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ มาแบบนี้ทุกปีนะครับของจุฬาภรณ์อย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็นเจ็ดบวกเจ็ดลบเจ็ดคูณเจ็ดหารเจ็ดนะครับ เรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอ่าของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องนี้ก็หลายคนต้องรู้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้จักลำดับขั้นตอนในการคำนวณนะครับ เช่น หลักการก็คือให้เราทำคูณหารก่อนนะครับหรือวงเล็บวงเล็บก่อนตามด้วยคูณหารแล้วตามด้วยบวกลบนะครับ จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ วงเล็บนะครับ คูณหารแล้วค่อยบวกลบนะครับ แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้ไม่มีวงเล็บเลยนะครับ มีแต่คูณหารกับบวกลบเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น จากซ้ายไปขวาหรือเราจะจำแบบนี้ก็ได้ครับ เวลาเราจำเราจำว่าบวกลบคูณหารใช่ไหมครับ ให้กลับกันนะครับ บวกลบคูณหารเอาวงเล็บบวกลบคูณหารแบบนี้นะครับแต่ว่าเวลาทำเนี่ยให้เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ แบบนี้ก็ได้ครับอ่ะทีนี้พอรู้ขั้นตอนการทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มการดำเนินการทางคณิตศาสตร์กันเลยนะครับ อันดับแรกดูโจทย์ก่อนนะครับ ถ้าเราทำจากซ้ายไปขวาคูณกับหารก่อนเนี่ยคิดพร้อมกันได้นะครับ ขออนุญาตใส่วงเล็บเข้าไปเลยนะครับ แทรกตรงนี้เลย ชุบนี่นะครับ แบ่งวงเล็บให้ละนะครับเพราะไงเราก็ต้องทำคูณกับหารก่อนอยู่ดีนะครับ ทีนี้เริ่มคิดในวงเล็บเลยนะครับ ตัวแรกสองเศษห้าส่วนแปดนะครับ นี่คือจำนวนคละ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเศษเกินให้นำแปดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับอ่ะเก่งมากครับเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยแปดลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นคูณกับสิบหกส่วนด้วยสิบห้านี่คือวงเล็บแรกนะครับ ตรงกลางลอกลอกมาเหมือนเดิมนะครับ ลบด้วยสิบเอ็ดส่วนยี่สิบและบวกกับการหาเศษส่วนก็คือตัวตั้งก็คือตัวด้านหน้านะครับ ตั้งไว้เหมือนเดิม ตัวหารคือตัวด้านหลังให้เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ จากหารตัวนี้เปลี่ยนเป็นคูณนะครับแล้วตัวหารที่อยู่ด้านหลังให้กลับเศษเป็นส่วนสลับกันเลยนะครับ จากแปดส่วนเก้าก็เป็นเก้าส่วนแปดแบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเราต้องคิดในวงเล็บก่อนอยู่ดีนะครับทีนี้ เรามาดูการคูณก่อนการคูณเนี่ยสามารถตัดเลขได้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มตัดไปพร้อมกันเลย แปด หนึ่ง แปดนะครับแปด สอง สิบหกถูกไหม เลขสองนะครับ ต่อไป จะตัดสิบห้ากับยี่สิบเอ็ดนะครับแม่สาม สาม ห้า สิบห้า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดโอเคครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดตัดอีกได้ไหมหมดแล้วนะครับทีนี้ไปดูคู่ด้านหลังบ้างวงเล็บด้านหลังนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สามเป็นเก้า อ่า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่เป็น แปดนะครับ สุดท้ายเหลืออะไรครับสุดท้ายก็จะเหลือ เจ็ดคูณสองก็ได้สิบสี่นะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณห้าก็ได้ห้า ลบ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบลอกมาเหมือนเดิม และบวกด้วย สามส่วนสี่ ทีนี้การบวกลบเศษส่วนเห็นไหมครับว่าส่วนยังไม่เท่ากันเลยนะครับ ไม่เท่ากันแต่ว่าเรารู้ว่าคอรนอของห้า อ่ายี่สิบและสี่เนี่ยคอรนอเป็นยี่สิบแน่นอนเพราะฉะนั้น ครูก็จะทำให้ส่วนเป็นยี่สิบนะครับโดยอะไร โดยคูณเข้าไปตรงนี้เป็นยี่สิบอยู่แล้วนะครับ don't worry เลย ห้าตรงนี้ทำเป็นยี่สิบก็ต้องคูณอะไรครับอ่าคูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับสี่ก็ต้องคูณห้าทั้งเศษและ ส่วนแอบคูณนะครับแอบคูณ อ่าแล้วเราจะได้ว่า สิบสี่ สี่ ห้า สิบหก ลบสิบเอ็ด บวกสาม ห้าเป็นสิบห้าเก่งมากครับ หารด้วย ยี่สิบอ่าได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้คิดเลขเลยแล้วก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบส่วนยี่สิบนะครับเพราะงั้นตอบเท่าไหร่ข้อนี้ ตอบสามนั่นเองนะครับ อ่าตอบสามขอย้ายไปทางนี้แล้วกัน ตอบสาม โอเคครับข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับทุกปีนะครับคิด หารคูณนะครับก่อน ค่อยคิดบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งวงเล็บให้เลยนะครับถ้าเจอ เครื่องหมายคูณกับหารนะครับใส่วงเล็บแล้วคำนวณเขาในวงเล็บก่อนนะครับไล่ลงมาตามลำดับเนาะ จากนั้นก็ค่อยคิดบวกลบทีหลังนะครับข้อที่ตอบสาม ทีนี้ไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า กำหนดให้ k เป็นจำนวนสามหลักที่น้อยที่สุด อ่าเน้นไว้เลยครับสามหลักที่น้อยที่สุด ถ้า k หารด้วยสอง สามและเจ็ดลงตัวนะครับ หารด้วยสอง สามและเจ็ดลงตัว แล้ว k ก็หารด้วยสิบสองเหลือเศษหกอืม ก็ถามว่าเลขตัวนั้นมีค่าเท่าไหร่เจ้าเลขสามหลักตัวนั้นนะครับ มีค่าเท่าไหร่โอเค ทีนี้หลักการนะครับเราดูตรงนี้ก่อนดูทีละเปาะนะครับดูสีฟ้าตรงนี้ k หารด้วยสอง สามและเจ็ดลงตัว ถูกไหมครับแปลว่าเลขตัวนั้นเนี่ยต้องหารด้วย คอรนอของสอง สามและเจ็ดลงตัวนะครับ step แรกเดี๋ยวเราหาคอรนอก่อนเนาะ คอรนอของ สอง สามและเจ็ดมีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับสองคูณสามคูณเจ็ด มีค่าเป็น สอง สาม หก หก เจ็ดอ่ะสี่สิบสองนั่นเอง นะครับมีค่าเป็นสี่สิบสอง พอได้คอนอสี่สิบสองปุ๊บนะครับ ทีนี้ สี่สิบสองเนี่ย ต้องไปหารกับ จำนวนที่มีสามหลักเนี่ย ลงตัวโอเคไหมครับแปลว่าเจ้าสามหลักเนี้ยสี่สิบสองในหารลงตัวแน่นอนเราไม่รู้ว่าเลขเป็นเลขอะไรสามหลักเนี่ยแต่ว่าต้องเป็นเลขที่น้อยที่สุดแน่นอน โอเคนะครับ ทีนี้ลองดูก่อนลองไล่ดูก็ได้ครับลองเช็คดู เพราะฉะนั้นค่า k เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ อ่ะลองดูนะถ้าสี่สิบสองนะครับ คูณด้วยหนึ่งก็ได้เท่าไหร่ครับจะได้สี่สิบสองเพราะงั้น เป็นหนึ่งไม่ได้นะครับ เพราะงั้นสี่สิบสองคูณหนึ่งจะไม่ได้ถูกไหมเพราะสี่สิบสองคูณหนึ่งเนี่ยจะได้แค่สี่สิบสองนะครับซึ่งโจทย์บอกว่าต้องเป็นกี่หลักครับ สามหลักที่แค่สองหลักเป็นไปไม่ได้ครับ k จะเป็นสี่สิบสองคูณสอง ก็ อ่าแปดสิบสี่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับไม่ได้ แต่ถ้า k เป็นสามลองไล่ดูนะสี่สิบสองคูณสาม ดูว่าได้สามหลักหรือเปล่าสาม สองเป็นหก สาม สี่เป็นสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับอ่ะได้แต่เงื่อนไขที่สองดูตรงนี้ครับ k หารด้วยสิบสองเหลือเศษหก อ่ะน้องๆคิดว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยหารด้วยสิบสองเหลือเศษหกไหม อ่าจริงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยหารด้วยสิบสองเหลือเศษหกจริงๆอ่ะเช็คดูเลยนะครับ อันนี้เราเช็คเงื่อนไขที่หนึ่งเนาะ เขียนลงมาตรงนี้นะครับ เงื่อนไขที่ สอง สามและเจ็ด หารลงตัวนะครับหรือเขียนง่ายๆว่าเงื่อนไขที่สี่สิบสอง หารลงตัวนะครับเงื่อนไขแรก ได้แล้วนะครับเงื่อนไขสี่สิบสองหารลงตัว งั้นตัวที่เราได้นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะไปเช็คอีกทีนะครับเงื่อนไขที่สองเขาบอกว่า k เนี่ย เงื่อนไขที่ k เนี่ยครับหารด้วย หารด้วย สิบสองแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษหก หารด้วยสิบสองเหลือเศษหกมาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ ที่จะลองคิดดูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับหารด้วยสิบสองว่าเหลือเศษหกไหม สิบสอง สิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วใช่ไหมครับลบกันเหลือหกแน่นอนเพราะงั้นข้อนี้ หวยออกที่เลขหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว k มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ เพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับสิบสองหารแล้วเหลือเศษหกแน่นอนเพราะเกิดจากอะไร ถ้ามองง่ายๆก็มองตัวนี้ก็ได้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็คือสิบสอง คูณสิบแล้วก็บวกอะไรครับบวกเศษเห็นไหมบวกหกนะครับ ตัวตั้งคูณผลหารบวกเศษ เป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้น k ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเอง ต่อไปไปดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า จ๋อม เก็บเงินออมนะครับโดยหยอดกระปุกในแต่ละสัปดาห์ดังนี้นะครับสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยหยอดวันละ สองบาทอ่าหยอดไม่เยอะครับเดี๋ยวรวยเร็วหยอดวันละสองบาท สัปดาห์ที่สองหยอดวันละ สี่บาทสัปดาห์ที่สามหยอดหก แปดและสิบสังเกตไหมเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ ทีละสองนะครับแต่ละวันเนี่ยเพิ่มแต่ละสัปดาห์นะครับจะเพิ่มขึ้นทีละสองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆทีนี้เขาถามว่า <coughs> จ๋อมเนี่ยเก็บเงินออมแบบนี้ทุกสัปดาห์จงหาว่าสัปดาห์ที่ห้าสิบสองจ๋อมเก็บเงินทั้งสัปดาห์เป็นเงินกี่บาท ทั้งสัปดาห์เลยนะเป็นเงินกี่บาท เช็คกันสัปดาห์ที่ห้าสิบสอง ที่ดูดีนะครับจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ ทีละสองถูกไหมครับ ทีนี้ห้าสิบสองสัปดาห์นะครับ ห้าสิบสองสัปดาห์จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย ให้เรามองตรงนี้ครับตรงนี้คือ สองนะครับคูณหนึ่งถูกไหมนี่คือสองคูณสอง สองคูณสาม สองคูณสี่ไปเรื่อยแปลว่าสัปดาห์ที่สี่ก็คือสองคูณสี่ถูกไหมครับ เอาใหม่นะเดี๋ยวเขียนให้ดูอีกรอบนึงนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ หยอดวันละสองบาทนั่นเอง สองบาทในที่นี้นะครับก็คือสองเขียนให้ดูก่อนสองคูณหนึ่ง คูณสัปดาห์แรกนะครับสัปดาห์ที่สองเนี่ยเป็นสองคูณสอง สี่บาทเก็บวันละสี่บาทสัปดาห์ที่สามเป็นสองคูณสามสัปดาห์ที่สี่ ก็คือสองคูณอะไรแน่นอนครับสองคูณสี่สัปดาห์ที่ห้าคือ สองคูณห้า ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สัปดาห์ที่ห้าสิบสองนะมันต้องเป็นอะไรครับ ใช่ครับแน่นอน เพราะฉะนั้นอ่ะ เขียนไว้เลยนะครับ สัปดาห์ ที่ห้าสิบสอง ก็จะเก็บเงินได้นะครับ ออมเงินได้ ออมเงิน ได้ก็มีค่าเท่ากับ สองคูณอะไรครับอ่า สองคูณ ห้าสิบสองแน่นอนนะครับ คูณห้าสิบสองแต่ว่า เขาบอกว่าแต่ละสัปดาห์เห็นไหมสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันครับ มีเจ็ดนะครับงั้นให้คูณอะไรไปด้วยครับ คูณเจ็ดเข้าไปนะครับคิดเลขเลยนะครับ ห้าสิบสองคูณสองก็จะได้อ่ะหนึ่งร้อย สี่คูณเจ็ดก็จะตก เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนั่นเองนะครับ ครับเขาบอกว่ากำหนดให้ เอ บี นะครับเส้นตรง เอ บี เนี่ย ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะครับแล้วมี อี เอฟ นะครับตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี โจทย์ถามว่า บี จี เอฟ จะมีขนาดเท่าไหร่นะครับถ้ากำหนดให้ บี ซี ดี เนี่ยมีขนาดหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาซึ่งโจทย์บอกมาแล้วตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศานะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูก่อน เขาบอกว่า เอ บี เนี่ยขนานกับ ซี ดี ดังนั้นนะดังนั้นถ้าครูลากเส้นตรงนี้นะครับ ลากยาวออกมานะครับให้เป็นเส้นตรง ลากตรงนี้ยาวออกมาลากตรงนี้ก็ยาวออกมาเหมือนกันนะครับลากลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย บี ซี เนี่ยเป็นเส้นตัดนะครับของเส้นตรงกำหนดตัวอะไร A B C D E F G H แล้วกันนะกำหนดเป็นมุม H นะครับ H I โอเคโอเค เราจะได้ว่าตรงนี้นะครับเส้นตรง เอ ไอ เนี่ยกับ เอช ดี เนี่ยมี บี ซี เป็นเส้นตัด อ่าเส้นตัดกฎข้อขนานกฎของการขนานนะครับมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดนะครับ ต้องรวมได้เท่าไหร่ครับ รวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมแต่ว่าตรงเนี้ย มองออกไหมครับมันไม่ใช่เอ่อมุมภายในทั้งหมดตรงนี้ ถูกไหมครับ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถูกครับ ตรงเล็กๆตรงเนี้ย มุมในเส้นตรงนี้จะเหลือสิบห้า ทันไหม อ่ะเอาใหม่นะครับถ้าตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าด้วย ถ้าด้านนี้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าตรงนี้ครับก็จะเป็น กี่องศาครับ อ่ะสิบห้าองศา เพราะว่าเป็นมุมบนเส้นตรงโอเคไหมต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับตัวนี้ก็สิบห้านะครับแย้งกันแย้งกันพอดี เห็นไหมครับมุมแย้งเนาะ มุมนี้แย้งกับมุมนี้ตรงนี้สิบห้าตรงนี้ก็ต้องสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากมุมแย้งแล้วกันนะครับ จากมุมแย้งนะครับ เราจะได้ว่า อ่า ซี บี ไอ นะครับ ซี บี ไอ นะครับ มุมแย้ง ซี บี ไอ นะครับ แย้งกับมุมตรงนี้นะครับ ก็คือ จี ซี บี แย้งกันนะครับ พอแย้งกันปุ๊บเนี่ย เราจะได้ว่า มุม ซี บี ไอ เนี่ย มีขนาดเป็น สิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นมุม ซี บี ไอ ที่เราได้นะครับ จะมีขนาดเป็นมุมเส้นตรงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ได้ สิบห้า องศานั่นเอง นะครับ พอได้ สิบห้า องศาปุ๊บ เรามองเลยเป็นสามเหลี่ยมแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ดูดีนะครับ เป็นสามเหลี่ยม เห็นไหม สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ มุมด้านบนตรงนี้ตั้งฉาก เส้นนี้ตั้งฉาก เขาบอกตั้งฉากกับ เอ บี โจทย์บอกมา ใช่ไหมครับ ถ้าเส้นตั้งฉากตัวนี้ เก้าสิบ ตัวนี้ก็ต้อง เก้าสิบ เดี๋ยวผมจะวาดรูปสามเหลี่ยมสีเขียวให้ดูนะครับ ขยายเลยเป็นแบบนี้ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ สิบห้า ใช่ไหมที่เราหาได้ ตรงนี้ตั้งฉากเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศา เพราะงั้นตรงนี้ หาได้แล้วนะครับ เพราะงั้น B G F ที่โจทย์ให้หาเนี่ย หาได้เลยนะครับ จาก ต่อเลยนะครับ ตรงนี้ จากสามเหลี่ยม B G F นะครับ มุมภายในต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ B G F ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นำไปลบกับ สิบห้า บวก เก้าสิบ ครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบอะไรเอ่ย เก้าสิบ บวกคำนี้ได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ลบ หนึ่งร้อยห้า และคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า องศานั่นเอง ข้อห้าเป็นเรื่องของกราฟนะครับ เกี่ยวกับ ดูชื่อกราฟก่อนเลย ชื่อกราฟนี่คือแสดงการเจริญเติบโตของจิงโจ้น้ำนะครับ คือตัวที่อยู่บนผิวน้ำกระโดดดึงๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้มองเห็นยากนะครับ หายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจิงโจ้น้ำตัวหนึ่งมีการเจริญเติบโตจากตัวอ่อนพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย โดยการลอกคราบทุกๆสิบวัน เขาถามอะไรครับ เขาถามว่า แล้ววันที่เจ็ดสิบเนี่ย จิงโจ้น้ำจะมีน้ำหนักกี่มิลลิกรัม อ๋อ หาเจ็ดสิบในกราฟถึงแค่เท่าไหร่ อ่ะ สี่สิบ นั่นเองนะครับ โอเค นี่มาดูกันเลย เพิ่มตัวนี้เพิ่มสอง เพิ่มสี่ เพิ่มสอง เพิ่มสี่ เพิ่มหก ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามองจากเส้นดีๆนะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่วงสัปดาห์ที่สิบ โอเคครับ อันนี้ สัปดาห์ที่สิบนะครับ ขออนุญาตใส่กรอบไว้ นี่คือสัปดาห์ที่สิบ โอเค วีคแล้วกันนะครับ วีคที่สิบเนี่ย เราสังเกตเห็นว่าจากเดิมเนี่ยเป็นสองตรงนี้สองเพิ่มอีกสองกลายเป็น สี่นะครับสัปดาห์ที่สิบมันคือสองบวกสอง ถูกไหมสัปดาห์ที่สิบดูนี่เนี่ยสัปดาห์ที่สิบสูงสุดคือสี่นะครับตรงนี้เป็นสี่ สี่ตรงนี้โอเคไหมครับ จากตรงนี้เป็นสองเห็นไหมจากสอง สองนะครับเพิ่มขึ้นอีกสองก็เลยกลายเป็นสี่นะครับสี่ละต่อไป สัปดาห์ที่ ยี่สิบ วีคที่ยี่สิบนะครับ วีคที่ยี่สิบเนี่ยเราดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ลากเส้นมาตรงนี้จะเป็นหกนะครับหกเพิ่มอีกสี่เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นสิบครับตรงตามเส้นนี้เลย แปลว่า สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นหก บวกสี่เขียนนี่ก่อนอันนี้หกนะ หกนะครับโอเค อันนี้สอง หก บวกเพิ่มไปอีกสี่ก็กลายเป็นสิบนะครับสองบวกสองตรงนี้นะครับ นี่คือน้ำหนักของแต่ละสัปดาห์นะครับ ต่อไปนะครับ สัปดาห์ที่สามสิบ สัปดาห์ที่สามสิบเนี่ยน้ำหนักจะเป็นสิบสองนะครับตรงนี้สิบสองเพิ่มอีกหกจะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะไม่บอกคิดเองนะครับ ต่อไปสัปดาห์ที่สี่สิบเราหาได้ละเพราะเรารู้แพทเทิร์นแล้วนะครับ สัปดาห์ที่สี่สิบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูต่อ สังเกตอะไรเห็นไหมอ่าสังเกตดูดีนะครับ ด้านหลังตรงนี้ครับมาดูนะจากสองเนี่ย สองตรงนี้เพิ่มไปเป็น หกเห็นไหม สองไป หกเห็นไหมครับ หกไปเป็น สิบสองก็ได้อีกแพทเทิร์นหนึ่งนะครับด้านหลังก็เช่นกันอมองใหม่ตรงนี้เป็น สอง สี่ หกไล่ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับไล่ไปเรื่อยจนถึงสัปดาห์ที่ อ่ะห้าสิบหกสิบสัปดาห์เจ็ดสิบคือสัปดาห์ที่เราต้องการหา นะครับ เจ็ดสิบแบบนี้นะครับทีนี้ เราดูดีนะ ข้างหน้ามันจะไล่ไปเรื่อยๆเห็นสีเหลืองไหมสีเหลืองที่ครูเน้นให้ดูนะครับตรงนี้ นี่นี่สอง สองกับหกเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มเท่าไหร่ครับ อันนี้เพิ่มสี่ เพิ่มหกเห็นไหม งั้นตัวด้านหน้าก็เพิ่มเท่าไหร่ครับ เพิ่มแปดก็จะกลายเป็นยี่สิบบวกอะไรเอ่ย ยี่สิบบวกดูสีชมพูเห็นไหมครับสอง สี่ หกตัวนี้ก็ต้องเป็น แปดนะครับแปดแบบนี้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะบวกไปเรื่อยๆครับ ยี่สิบก็ต้องเพิ่มไปอีกสิบนี่ก็จะเป็นสามสิบ สามสิบไปรวมกับสิบ นะครับหกสิบล่ะก็จะเป็น บวกแปดบวกสิบบวกสิบสองก็จะเป็นสี่สิบสองไปรวมกับ สิบสองนะครับเพราะงั้น เจ็ดสิบที่เราได้นะครับก็จะคือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะคือ ห้าสิบหกรวมกับสิบสี่นั่นเอง ข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบมิลลิกรัมนะครับ